ค่ะ พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะพบกันเป็นคลิปที่2ของวันอังคารนะคะวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะคลิปที่วรดาจะลงคลิปอยู่ในตอนนี้คือคลิปผ้าซิ่นนะคะพี่ผ้าซิ่นลายพิเศษสวยงามมากเลยนะคะใน EP ที่725นะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่2คลิปนะคะเพราะว่าคลิปที่1ผ่านไปแล้วเป็นคลิปเสื้อคลุมนะคะตอนนี้เป็นคลิปที่2นะคะเป็นคลิปผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นขนาด1x2 เมตรนะคะสวยงามนะคะสวยจริงๆนะคะวรดาเคยได้มาแต่ว่าหมดไปแล้วเพิ่งได้มาอีกนะคะวันนี้เป็นพิเศษสุดๆอีกรุ่นหนึ่งคือยังไม่เคยได้มาเลยนะคะวรดาจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะเป็นผ้าซิ่นฉีกกวางนะคะฉีกกวางนิ่มนะคะตัวนี้สวยงามจริงๆวรดาสั่งทอโดยตรงเลยนะคะดูสิคะเป็นลายนะคะ1x 2 เมตรนะคะ1x 2 เมตรเป็นฉีกกวางผ้านิ่มนะคะปกติตัวนี้ขายผืนละ 1,900 บาทนะคะโอ้990 บาทนะคะแต่เราไม่ขายเราขายเพียงผืนละ800 บาทนะคะเมื่อท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะอันนี้มีลายละ2ผืนแต่วรดาขายหน้าร้านไปแล้วเหลือลายละ1ผืนเท่านั้นนะคะวันนี้ท่านใดสนใจรีบแคปลายเลยนะคะสีเปียกปูนงามมากนะคะเป็นฉีกกวางผ้านิ่มนะคะเพียงผืนละ800 บาทนะคะขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่านแอดไลน์นะคะสวยจริงๆนะคะสวยงามมากนะคะผืนละ800 บาทนะคะเป็นฉีกกวางผ้านิ่มนะคะท่านดูลายดีๆงามมากนะคะ FC ค่ะท่านดูเลยนะคะลายงามมากนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะผืนละ800 บาทนะคะเมื่อท่านสนใจท่านแอดไลน์แคปหน้าจอมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดตอนนี้เหลือลายละ1ผืนนะคะ FC ค่ะสวยจริงๆนะคะท่านดูงามมากนะคะผืนละ800 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจรีบแอดเลยนะคะแคปเลยอันนี้สีเปลือกปูนงามมากนะคะสวยจริงๆงามที่สุดเลยนะคะงามมากๆจริงๆนะคะ FC ค่ะสวยค่ะผืนละ800 บาทนะคะ ต่อมาเป็นสีครามนะคะสีครามนี่ก็สวยวรดาก็ได้มา2ผืนนะคะแต่ขายไปแล้วนะคะวรดาเหลืออยู่สีละผืนนะคะอันนี้เสือคามสีครามงามมากนะคะครามน้ำทะเลนะคะผืนละ800 บาทนะคะ number 2นะคะ ยกให้เลยค่ะ number 2นะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายงามมากๆเลยนะคะวันนี้800 บาทเท่านั้นนะคะ EP ที่725นะคะขอให้ท่านจำ EP แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะสวยนะคะ มีลายละผืนนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าวรดาสั่งทอได้ลายละ2ผืนแต่ว่าขายไปแล้วขายหน้าร้านนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ยกขึ้นไรเลยนะคะสินค้าขายหน้าร้านก็มีนะคะ โอเคนะคะต่อมาเป็นลายสีที่3อันนี้เป็น สีกะปิงามมากเลยนะคะสีกะปินะคะ กะปินะคะงามนะคะ นี่ค่ะท่านดูดีๆนะคะสวยลายนี้ต้องสั่งทอพิเศษเลยนะคะสั่งทอพิเศษนะคะ ถ้าแม่ๆท่านใดอยากได้ลายนี้เป็นชุดก็มีนะคะ จะสั่งทอให้ชุดละ 1,500 บาทนะคะ ถ้าเป็นชุดนะคะแม่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอหรือโทรหาวรดาได้นะคะ ถ้าเป็นชุดชุดละ 1,500 บาทนะคะเดือนคืนนี้800 บาทนะคะ อันนี้ number 3นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ number 3ค่ะ number 3เป็นชีกวางผ้านิ่มนะคะ ชีกวางผ้านิ่มรับประกันเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ หาได้ยากเลยนะคะ ผ้าแบบนี้หาได้ยากต้องสั่งทอพิเศษเลยนะคะ ต้องสั่งทอพิเศษถึงจะได้มานะคะ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ เพียงผืนละ800 บาทเท่านั้นนะคะ EP 725นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมานี้ก็เป็นนะคะ เป็นสีตะกอนะคะ ชีกวางสีตะกอนะคะ ชีกวางอันนี้งามจริงๆนะคะวรดาเคยได้มาหลายรอบแล้ว แต่ว่าพักหลังฝนตกทอไม่ได้นะคะ เพิ่งได้มานะคะ ตอนนี้ได้มาลายละผืนนะคะ800 บาทเช่นกันจากผืนละ 1,100 ไม่ขาย ขายเพียง800 บาทนะคะ ผ้าคามเชิงแดงนะคะ800 บาท number 4นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปและ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมที่จะส่งให้ท่านนะคะ หรือท่าน add ช้าท่านอันนี้ช้าท่านก็จะไม่ทันนะคะเพราะวรดาขายหน้าร้านด้วยสวยนะคะ สวยจริงๆ เป็นผ้าคามสีตะกอเชิงแดงงามจริงๆนะคะ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ เชิงแดงนะคะ เชิงแดงสวยงามผ้านิ่มเนื้อแน่นมากนะคะ number 4 800 บาทนะคะ FC ค่ะ เมื่อท่านสนใจรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ งามแท้แน่นอนเลยนะคะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าของวรดาสวยค่ะ ตรงหน้าปกนะคะ วรดาจะส่งให้ท่านตรงหน้าปก ทุกชิ้นเลยนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะ เป็นผ้าเชิงแดงเหมือนกันนะคะ สีตะกอเชิงแดงเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ จะเป็นคนละลายนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ แต่ละผืนแต่ละลายงามมากนะคะ งามสุดๆเลยนะคะ เพียงผืนละ800 บาท จากผืน990ไม่ขายขาย800 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ โอเค สินค้าของเรามาตรฐานเกรด A เกรด B เกรด C มีครบนะคะ สินค้าแต่ของเราเลือกเกรด A นะคะ เกรด A ที่จะเป็นผ้าคัดนะคะ คัดดอกคัดช่อ คัดลาย คัดสีนะคะ อันนี้ number 5นะคะ เพียง800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ สวยค่ะ ลายงามมากนะคะ สวยนะคะ800 บาทนะคะ เมื่อท่านใด ต้องการ add ไลน์เลยนะคะ รีบโทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ สวยจริงๆนะคะ800 บาทเท่านั้นจ้า สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะ800 บาทนะคะ เมื่อท่านต้องการท่านแคปเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้ number 5นะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็น number 6นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 6นะคะ อันนี้เป็นลายสะเก็ดคำนะคะ ลายสะเก็ดคำตัดเสื้อผู้ชายก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็สวยเห็นไหมคะ เชิงลายงามมากนะคะ งามจริงๆสะเก็ดคำนะคะ ขายเพียงผืนละ800 บาทนะคะ งามที่สุดเลยนะคะ800 บาทนะคะ number 6นะคะ number 6นะคะ number 6 800 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเราพร้อมที่จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องและมีขายแน่นอนนะคะ ไม่ได้โกหกหมก นะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เพียงผืนละ800 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปหน้าจอมาเลยนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ เรายกจริงมีของจริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่งมาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นลาย S นะคะ เป็นสีตะกอผ้านิ่มนะคะ สวยที่สุดนะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ สวยงามนะคะ น้ำเงินสดใสท่านดูดีๆ งามจริงๆ งามสุดๆเลยนะคะ งามมากนะคะ จากพื้นละ1,200ไม่ขายนะคะ ตัวนี้ขายเพียง800 บาทนะคะ800 บาทดูเชิงดูลายนะคะ งามมากนะคะนี่งามนะคะ ลาย S นะคะ ลาย S ลายพระราชทานนะคะ ลาย S ลายพระราชทานนะคะ สวยค่ะ ยกเพียง800 บาทนะคะ จาก 1,100 เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียง800 บาทนะคะ สวยมีพื้นเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็นลาย S นะคะ ลาย S สีน้ำเงินสดนะคะ สีน้ำเงินสดงามมากนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ สวยนะคะ ท่านดูลายชัดๆเลยนะคะ สวยทุก หยดเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เลยนะคะ800 บาทเท่านั้นจ้า แล้วต่อมาก็จะเป็นลาย S นะคะ จะมีลาย S อีกนะคะวรดาได้มาแต่ยังไม่ได้ยกขึ้นเลยนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะลาย S นะคะ ลาย S นี่ก็สวยงามลาย S เต็มนะคะ ตัวนี้จากผืนละ900 1,200ไม่ขายเราขายเพียง800 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะลาย S นะคะ ลาย S ผืนเต็มนะคะ800 บาทนะคะ จาก 1,100 ไม่ขายขายเพียง800 บาทนะคะ เมื่อท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ ในคลิปนี้ราคา800 บาททั้งหมดเลยนะคะ800 บาท number 8นะคะ ลาย S นะคะลาย S สวยลายพระราชทานนะคะ800 บาทนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายค่ะ800 บาทจ้า แล้วมีอยู่2ผืนนะคะลาย S นะคะ อันนี้ก็ลาย S นะคะ แต่เชิงคนละแบบนะคะ ขอให้ท่านดูเชิงลายผ้าดีๆนะคะ นี่ค่ะ ดูเชิงผ้าคนละลายนะคะนี่ค่ะ เชิงผ้าคนละลายนะคะ จากผืนละ 1,100 เราไม่ขายเราขายเพียง800 บาทนะคะ สินค้าเราสวยงามเกรด A นะคะ เนื้อดีเนื้องามนะคะ อันนี้ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 9นะคะ เมื่อท่านต้องการท่านแคปเลยนะคะ800 บาทเท่านั้นจ้า800 บาทเท่านั้นนะคะ เบอร์ S นะคะลาย S นะคะลาย S นะคะ number 9นะคะ800 บาทนะคะ สินค้าเราสวยค่ะ แล้วก็เราก็มาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลายนี้ยังคงเหลืออยู่นะคะ สินค้าเราทอมาเรื่อยๆนะคะ ทอมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นสีกุหลาบนะคะ สีกลีบกุหลาบงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะ งามจริงๆนะคะ เป็นลายช่อฉัตรนะคะ ลายต้นสนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ ลายต้นสนบวก S นะคะ จาก 1,100 เราไม่ขายเราขายเพียง800 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 10นะคะ ตัวนี้เป็นเลขคู่นะคะ number 10นะคะ เหลือลายละผืนเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เพียง800 บาทเท่านั้นจ้า สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งาม อันนี้ขนาด1 คูณ 2 เมตรนะคะ ตัดเสื้อได้1ตัว ตัดผ้าถุงได้1ตัวนะคะ แล้วก็มาสีม่วงนี้นะคะ สีม่วงนี้ก็เหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ มาตั้งหลายผืนนะคะ แต่สินค้าหมดนะคะ เหลือผืนเดียวนะคะ สีม่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ ลายต้นสนเหมือนกันนะคะ ลายต้นสนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นสนจะมีหลายเชิงนะคะ ต้นสนมีหลายช่อหลายเชิงนะคะ เมื่อท่านสนใจรีบแคปเลยนะคะ800 บาทเหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงแน่นอนพร้อมขายนะคะ ผืนละ800 บาท อันนี้ขอยกเป็น number 11นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 11นะคะ number 11จากผืนละ 1,200 เราไม่ขายขายเพียง800 บาทนะคะ number 11สีม่วงสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ800 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีสินค้างามๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านก็ add ไลน์จากเบอร์โทรนะคะ 0818725837 หรือโทรหาวรดาผ้าคามได้คนนี้นะคะ หรือให้ท่านจำ EP นะคะ 725 แล้วก็ number นะคะ 12345 นะคะ ท่านโทรหาวรดาก็จะได้ดูให้ท่านได้นะคะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อุดหนุน ขอขอบพระคุณพ่อแม่ทุกคนที่เมตตานะคะ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาแชร์แชร์แชร์ออกไปด้วยนะคะ และฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากดูแลสุขภาพนะคะ อากาศไม่ปกตินะคะ ช่วงนี้สวัสดีค่ะ